เปย์ขั้นสุด หนุ่มกวินขอบคุณภรรยาสุดแซ่บซื้อของขวัญวันเกิดสุดหรูให้ วันเกิดปีนี้ของกวินทร์ ดูวาลที่อายุเพิ่งครบ ยี่สิบแปด ปี เรียกว่าเป็นปีที่พิเศษมากๆ เพราะภรรยาสาวสุดแซ่บ ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ได้มอบของขวัญวันเกิดให้เป็นนาฬิกาแบรนด์เนมสุดหรู ซึ่งกวินบอกว่าแพงเกิน แต่เดี๋ยวจะมีอะไรให้คืนแน่นอน พร้อมกับได้โพสต์ทั้งภาพและข้อความขอบคุณภรรยาไว้ว่า ขอบคุณนะที่รักที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด ของขวัญปีนี้แพงเกินเราสัญญาว่าเดี๋ยวมีอะไรให้คืนแน่นอน ขอบคุณที่รักเราและให้อภัยกับข้อบกพร่องของเรา และอีกหลายๆอย่างที่เราอาจจะผิดพลาด ยี่สิบแปด แล้ว ในวันเกิดเราขอให้เธอมีความสุข และขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยเช่นกันนะครับ ซึ่งทางด้านภรรยาก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดสามีไว้ซึ้งๆ ปนหาว่า HBD ของขวัญปีนี้พิเศษกว่าทุกปี เพราะเธอเป็นผู้ชายของปุ้ยแล้ว มันไม่ใช่แค่นาฬิกา แต่มันหมายถึงเวลาที่เราให้เธอ หวังว่าเธอจะใช้มันอย่างคุ้มค่า ในวันที่เจอเรื่องยากลำบาก ขอให้มองที่นาฬิกา แล้วเดินเข้าร้านจำนำนะ แฮชแท็ก ไม่ใช่สายเปย์ แต่ชอบทุ่มเทเพื่อผู้ชาย